ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่ 28 เดือนมิถุนา ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ6โมง50นาที บรรยากาศเช้านี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกลงมาแล้ว ดูค้างถั่วค้างแตงนิดนึงโซนนี้ แล้วก็ข้าวโพดสาลีไทย วันก่อนลองแกะดูยังไม่ work เนี่ย ปลูกครั้งที่สามมั้ง แต่ก่อนเคยปลูกแล้วทีนี้ ไม่ work เพราะว่าตัวอีเห็นลงมากิน คือเห็นลักษณะแบบเขาเรียกอะไรขนอย่างนี้นะ เป็นฝอยๆ มันเป็นสีน้ำตาล ลองแกะดูยังไม่ work อันนี้คือต้นสูงสูง ปลูกที่ไทยทำไมต้นเตี้ยเนาะ ดินดีอากาศดีหรือเปล่า ดูค้างถั่ว ค้างถั่วดายหญ้าใส่ปุ๋ยให้ไป3วันก่อน เพิ่งจะขึ้นค้าง ปีที่แล้วอากาศไม่ค่อยแจ่ม ถั่วไม่ค่อย work เลย เป็นบางปีนะ ประเภทผัก นี่ตอนนี้ก็ฝนตก เดือนมิถุนาเป็นหน้าฝนของญี่ปุ่น เดือน5เดือน6มา ก็จะปลูกระยะห่างประมาณ50ที่ลงคลิปไปคราวก่อน นี่ จุดละ2ต้นมั่ง1ต้นมั่ง เดี๋ยวดูด้านนี้ เดี๋ยวให้ดูฝักข้าวโพดสาลี พันธุ์ไทย ฝักสวย แต่ข้างในไม่แน่ใจนะ ยังไม่แกะดูหรอก ดูข้างนี้จะเป็นมะระที่ลงคลิปไปคราวที่แล้ว จะลงช้านิดนึง แล้วก็ให้ปุ๋ยเขาไป 2-3 วันก่อน ได้หญ้า อันนี้เป็นแตงกวาญี่ปุ่น เก็บไปกิน2ลูกละ อันนี้ก็ถั่ว ไม่แน่ใจว่าเป็นสีม่วงไหม ลืมละ ก็มีแค่ต้นเดียว ปลูกแทรก อันนี้ก็มะระขี้นก ฝั่งนี้จะเป็น มะระที่เกิดเอง ไม่แน่ใจว่าจะเป็นมะระจีนไหม ลองเอาไว้ดู เนี่ย อันนี้เป็นมะระจีน มะระจีน ตายไป1ต้นจุดนี้ หนอนกิน ตอนแรกนึกว่าหนอนจะไม่กิน มันขมที่ไหนได้ กิน ด้านนี้ก็มะระจีน นี่จีน ด้านนี้ก็ มะระขี้นก โซนนี้แตงกวาไทย ไปดูฝั่งโน้น อันนี้ก็ยังเป็นข้าวโพดสาลีนะ น่าจะเป็นแมลงไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วมั้งเนี่ยฝักนี้ นี่ หนอนจริงๆมันต้องพ่นยานะ เห็นชาวสวนเขาต้องพ่นนะ ไม่พ่นไม่ได้ขายหรอก ถ้าขายไปไม่สวยเขาก็ไม่ซื้ออีก ถ้าคนที่ปลูกผักขายตามช็อปร้านญี่ปุ่น เขาก็ใช้ยาพ่นเหมือนกัน เว้นระยะการเก็บ พวกเราอย่าโลกสวยว่า เออ เขาไม่ใช้นะ ญี่ปุ่นใช้ ใช้เหมือนกัน อากาศร้อนยิ่งแมลงเยอะพอๆกับเมืองไทย เดี๋ยวดูด้านนี้ ด้านนี้ก็จะมีถั่วฝักยาวลายเสือ นี่ลายเสือ กำลังออกดอก แล้วก็มีถั่วน้องแม่บ้านให้มา ว่าเป็นถั่วเมืองลาว ยังไม่แน่ใจ นี่ออกดอกแล้ว ออกดอกออกฝักแล้ว ออกฝักดอกไม่ใช่ดอกฝัก นี่กำลังงาม ใบเขาจะเรียวๆนะ ถ้าถั่วฝักยาวแบบใบเรียวๆเนี่ย เขาก็จับฝักจับดอกดีนะ ถ้าใบหนาๆเท่ากับฝ่ามือนะ ไม่แจ่มเลย มันจะไม่ค่อย มันจะจับอะไรนะ จับฝักช้า ดอกช้า ก็จะมีถั่วม่วงมั่ง จำไม่ได้ว่าถั่วอะไรมั่ง อันนี้ก็แตงกวาไทย รู้สึกว่ามันจะหัวโตก้นลีบนะ เก็บออกดีกว่า แตงนี่ปลูกแค่เดือนหนึ่ง 30 วันก็เริ่มมีจับดอกจับผลแล้ว ไม่ค่อยมีอะไรช่วงนี้ ยังแบบกระท่อนกระแท่น ฝนตก ฝนตก นกก็หัก ปีกหัก นกอินทรี นี่บรรยากาศ เดี๋ยวปักหลักใหม่ นก บรรยากาศทุ่งนา ตอนนี้เขียวขจี ด้านนี้ต้นมัลเบอร์รี่ วันก่อนก็ปักชำ เดี๋ยวไปดูค้างด้านโน้น ค้างถั่ว อันนี้จะเป็นต้นทูน ทูนเนี่ย ทูนไทย พันธุ์ไทย เพื่อนคนไทยให้มา แล้วก็ปลูกทิ้งไว้ อันนี้ก็ค้างถั่ว ต้นถั่วตาย ไม่แน่ใจว่ามีหนอนมาแทะรากหรือเปล่า ไม่แน่ใจเนี่ย ไม่ค่อยแจ่ม อันนี้เป็นถั่วอีกพันธุ์หนึ่ง น้องคนไทยให้มา จับฝักเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย ว่าจะเอาเมล็ดมาแทรกดู เคยแทรกได้กิน แต่ว่าได้กินช้านิดนึง ได้เก็บช้า นี่นะ ต้นถั่วตาย เคยถอนดูด้านโน้นน่ะ น่าจะเป็นหนอนดำมากัดรากเขา เริ่มจับอะไรช่อดอกแล้ว ปีนี้ทุ่มเทกับเรื่องถั่วมากเลย มุมนี้ก็ยังเป็นทุ่งนา อันนี้น่าจะเป็นต้นเชอรี่ คุณย่าปลูกไว้ไม่เป็นดอก ไม่เป็นหมาก ด้านนี้ก็ถั่วอีกพันธุ์หนึ่ง อีกสายพันธุ์หนึ่ง เวิร์กนะเนี่ย ปลูกใส่กระถางไว้ก่อน เดี๋ยวให้ดูกระถาง กระถางเบอร์ 8 เบอร์ 9 กำลังดี เบอร์ 10 มันจะเปลืองดิน ถ้าน้องแม่บ้านก็จะปลูกแบบนี้ก็ได้ เนี่ย เป็นเร็ว เขาบอกว่าอายุประมาณ 45 วัน ก็เลยมาทดลองปลูก ก็แจ่ม ใบเขาก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าถั่วใบเยอะเนี่ย มันจะไม่ค่อยดี มันจะบ้าใบเนาะ พลังงานเรื่องธาตุเนี่ย ใบมันจะกินหมด นี่ อันนี้ เริ่มเป็นละ จับ เดี๋ยวต้องเก็บไปกินละ ยังไม่พอขาย บรรยากาศ ก็ประมาณนี้แหละ ช่วงนี้ ส่วนมากจะแบบยังไม่เต็มที่เดือน 6 ถ้าเดือน 7 เดือน 8 นี่ก็เริ่มจะเต็มที่แล้ว ประเภทผัก กินหมากกินผลประมาณนี้